สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่ 17 พฤษภาคม 2025 นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 37 นะครับนัดรองสุดท้ายละ นัดหน้าหรืออาทิตย์หน้าก็จะปิดฤดูกาลนะครับตรงกับวันที่ 25 นะครับ25 นี้จะเตะพร้อมกันหมดเลยก็จะได้ ฉลองถ้วยแห่ธงแห่ถ้วยกันสักทีหนึ่ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้มีเตะกัน2คู่นะครับ เอาว่าคู่ชิงชนะเลิศของยูโรป้านี่แพ้ทั้งคู่เลยนะครับคู่แรกนะครับแอสตันวิลล่านะครับไปที่แอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์นะครับคู่ชิงชนะเลิศทีมแรกนะครับ2-0ก็ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ย ขยับตัวเองขึ้นมาที่ 5 ของตารางนะครับจากขออภัยนะครับจากอันดับที่ 5 ที่ 6 นู่นแหละฮะ ขึ้นมาอยู่ที่ 7 แล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่ 5 ของตารางเลยครับเมื่อคืนนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วก็คู่ที่2นะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้เอาตัวจริงลงไปนะครับ ก็ทำให้เชลซีเนี่ยขยับตัวเองขึ้นมาอยู่ลำดับที่ 4 ของตารางนะครับเป็นรองแค่นิวคาสเซิลด้วยประตูลูกได้เสียนะครับชั่วคราวก่อนนะครับชั่วคราวก่อน เพราะดังนั้น ผลฟุตบอลนี่ก็เป็นไปตามนี้เลยครับตารางฟุตบอลก็เป็นไปตามหน้าจอเลยครับตารางฟุตบอลเรามาอัปเดตกัน ลงรายละเอียดกันเลยนะครับ ทีมลิเวอร์พูลนะครับได้แชมป์ไปแล้วก็ มี83แต้ม มันลุ้นแล้วว่า2นัดสุดท้ายจะเก็บ6แต้มเต็มให้ ถ้าเก็บ6แต้มเต็มเนี่ยมันก็จะเท่ากับซูเปอร์คอมคาดการไว้เลยนะครับ89แต้มนะครับโดยประมาณ อาร์เซนอลนะครับมี68แต้มนะครับ ก็นิวคาสเซิลนะครับมี66แต้ม คิดว่านะครับ2ทีมนี้น่าจะได้ไป UCL ดูจากตามฟอร์มเนี่ยไม่แผ่วเลยนะครับก็อาจจะมีทรงๆนิดๆอะไรอาร์เซนอลอะไรประมาณนี้แต่ว่าคิดว่าถ้าสุดท้ายน่าจะได้ไปนะครับ อันดับที่4ก็คือเชลซีครับเมื่อคืนนะครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่4มี66แต้มเลยครับ หลังจากคว้า3แต้มได้สำเร็จนะครับ ก็อันดับที่5นะครับก็คือเอเวอร์ ขออภัยนะครับแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่านะครับวิ่งจากอันดับ6นะครับขึ้นมาอยู่อันดับ5ได้สำเร็จนะครับ ไต่เต้าขึ้นมา เยอะเลยครับแอสตันวิลล่าเนี่ยถือว่าผลงานดีมากๆเลย2ฤดูกาลนี้นะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เฉียดอยู่ที่รองแชมป์เลยนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับ อันดับที่6นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบนะครับมี65แต้มนะครับ อันดับที่7ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับมี62แต้มนะครับมีดราม่ากับเจ้าของทีมนิดหนึ่งนะครับนูโน่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแมตช์ที่แล้วที่เสมอ ที่เก็บได้1แต้มนะครับ จากเลสเตอร์นะครับ ก็ถ้าหากว่า6แต้ม68ก็ยังมีลุ้นครับมีลุ้น UCL อยู่นะครับ อันดับที่8คือเบรนท์ฟอร์ดนะครับมี55แต้มกับเท่ากับไบรตันเลยครับนะ ไปคอนเฟอเรนซ์คัพนะครับ ถ้ารอดูอีกทีหนึ่งว่า2นัดที่เหลือจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ ไบรตันเนี่ยเกินความคาดหมายไปแล้วครับจากซูเปอร์คอมคำนวณไว้นะครับ ซูเปอร์คอมคำนวณไว้ว่าจะได้แค่53แต้มนะตอนนี้มี55แต้มเนี่ยโอ้โหทะลุเลยครับ ผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยครับไบรตัน อันดับที่10คือบอร์นมัธนะครับมี53แต้มนะครับ ฟูแล่มนะครับมี51แต้มอยู่ที่11คริสตัลพาเลส49แต้มนี่ก็เหนือความคาดหมายเลยครับคริสตัลพาเลสนะครับ คู่ชิงคาราบาวครับในฤดูกาลนี้กับแมนซีนะครับคริสตัลพาเลสเนี่ย ซูเปอร์คอมทำนายไว้ว่าแค่45นี่ไป49แล้ว เอเวอร์ตันนะครับ42แต้มนี่ก็เหนือความคาดหมายนะครับ ความคาดหมายของซูเปอร์คอมเนี่ยได้แค่39แต้มเอง นี่ได้42แต้มนะครับอีกทีมหนึ่งก็วูฟนะครับเหนือความคาดหมาย แล้วก็เวสต์แฮมนะครับยังทรงๆสุดๆอยู่นะครับก็ถึงแม้ว่าจะคว้าชัยชนะได้ มาล่าสุดนะครับ แต่ก็ไม่ตกชั้นหรอก แล้วว่าเทียบกับซูเปอร์คอมด้านขวามือก็ ยังลุ้นอีก2นัดนะฮะ ส่วนที่ไปไม่กลับเลยครับเนี่ยครับแมนยูกับสเปอร์นะครับแหมเป็นไปได้ครับตั้งแต่ดูพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่เกิดนะครับ เนี่ยนะฮะเนี่ย ฤดูกาล 2024-25 เนี่ยต้องโน้ตไว้เลยอะต้องโน้ตไว้เลย นี่ถ้าไม่มีอิปสวิชเลสเตอร์เซาท์แฮมป์ตันนี่ตกชั้นนะครับนี่2ทีมเนี่ย แมนยูมี39แต้มแล้วก็สเปอร์มี38แต้มนะครับส่วนอิปสวิชเลสเตอร์แล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน โบกมือ bye bye แล้วก็ทำผลงานที่เหลือให้ดีที่สุดนะครับ ก็ไม่เป็นตามซูเปอร์คอมคาดการไว้ด้วย คาดการไว้ว่ามี 20-31 แต้มนะครับของทั้ง3ทีมแต่ก็ ไปไม่ถึงเป็นไปตามนั้นนะครับ สำหรับ คืนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรน่าลุ้นมากนะครับเพราะว่า ตารางคะแนน ก็มันทรงอยู่แล้ว ไปที่กูดิสันปาร์คนะครับ กูดิสันปาร์คนี่จะถูกเก็บไว้ให้ ฟุตบอลหญิงนะครับใช้นะครับฟุตบอลทีมเอเวอร์ตัน ทีมหญิงนะครับ ใครจะไปดูทีมหญิง ไม่ว่าจะเป็น ระดับต่างๆนะครับมาดูที่นี่ได้นะครับในเมืองลิเวอร์พูลนะครับเอเวอร์ตันนะครับ ที่เป็นสาวกเอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลเขาแข่งอยู่ที่แอนฟิลด์แหละ เอเวอร์ตันนะครับจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นคู่แรกนะครับ 18 นาฬิกาเอเวอร์ตันณขณะนี้ก็อยู่ที่อันดับที่13เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอันดับสุดท้าย ไปที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับ เวสต์แฮมนะครับอันดับที่15นะครับ 2 ทุ่ม 15จะพบกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ แล้วก็ไปที่ Gtech Community นะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับที่อันดับที่8ของตารางจะพบกับฟูลแลมอันดับที่11นะครับ เลสเตอร์นะครับที่ King Power อันดับที่19 21 นาฬิกาเช่นกันนะครับจะเปิดบ้าน พบกับม้าขาวอิปสวิช อาร์เซนอลนะครับรองจ่าฝูง จะเปิดอิมิเรตสเตเดียมพบกับนิวคาสเซิลนะครับตัดแต้มกันนะครับนี่ฮะ22 นาฬิกาถือว่าเป็นคู่เอกนะครับของวันอาทิตย์นะครับ สรุปคืนนี้มีแข่ง2คู่แล้วข้ามไปวันพรุ่งนี้เลย อาร์เซนอลพบกับ นิวคาสเซิลแล้วก็ไบรตันพบกับลิเวอร์พูลนะครับตี 2ของวันอังคารก็คือวันจันทร์วันอังคารนั่นแหละ แล้วเอามาเตะวันนี้ทำไมไม่เข้าใจก็ไม่เตะวันเสาร์อาทิตย์ให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยไม่ได้มีโปรแกรมชุกอะไร ทำให้สับสนโอ้ พรีเมียร์ลีกนี่ไหมคริสตัลพาเลซนะครับที่อันดับที่12ของตารางนู้นก็ไปวันพุธอีกแหละพบกับวูฟแล้วก็แมนซี่พบกับบอร์นมัธนะครับ ก็ไปลุ้นใน อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าจะอย่างเป็นทางการใครจะอยู่ อันดับที่2ถึงที่6นะที่ไป UCL แล้วใครจะไป ยูโรป้าหรือว่าใครจะไปคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแล้วก็ไปดู แมนยูกับสเปอร์นะครับนัดชิงก็ว่ากันไปนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะมันจะปลายฤดูกาลแล้วก็ อาจจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นมาก ก็เตรียมตัวฤดูกาลหน้าแล้วก็มาลุ้นว่าใครจะซื้อนักเตะ คนไหนเข้าทีมบ้างเข้าแคมป์บ้างนะครับผมตาราง การแข่งขันจะอยู่ สไลด์ที่2นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับยาวละสวัสดีครับ